สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิสามาแชร์วิธีทำกระทงหัวใจใบเตยด่างกันจ้าทุกคนนะคะ โดยเริ่มจากการนะคะตัดใบเตยนะคะ ความยาวที่ประมาณ8เซนค่ะทุกคนครั้งแรกนะคะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดโค้งๆตรงนี้นะคะ ออกประมาณครึ่งเซนนะคะ ทุกคนโค้งจะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็วัดจากส่วนโค้งลงมานะคะ ให้ได้ความยาวประมาณ5เซนติเมตรค่ะทุกคน เวลาพับกลีบของน้องนะคะ น้องจะได้องศาพอดิบพอดีเลยค่ะ จะได้เป็นรูปหัวใจแบบพอดีเด๊ะเลยค่ะ นั่นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำน้องมาพับนะคะ พับตรงที่เราไม่ได้ตัดนะคะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้2ฝั่งซ้ายขวาค่ะทุกคน จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำน้องไปวางบนกระทงนะคะ บนฐานกระทงวางแนวนอนค่ะ แล้วก็ปักด้วยไม้กลัดนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ ในคลิปเป็นเพียงไอเดียการทำเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่ได้นำไปลอยจริงๆค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมไว้นะคะ เตรียมตัดไว้ค่ะ ตัดไว้เสร็จแล้วเราก็จะพับน้องไปทีละกลีบนะคะ เรียงตามขอบกระทงนะคะ ส่วนที่ยื่นออกจากกระทงก็จะประมาณ1เซนครึ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะน้องก็จะได้มุมเป็นหยักๆอย่างนี้พอดีนะคะ ในคลิปนี้ก็จะทำเป็น2ชั้นนะคะ ทุกคนชั้นแรกนะคะ เราก็จะทำให้น้องติดๆกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆ เตรียมเรียงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ฐานกระทงในวันนี้ก็อยู่ที่นะคะ 15 เซนติเมตรค่ะ ส่วนแถวที่2นะคะ เราก็จะวางเรียงนะคะ ตามแนวกับแถวแรกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนครบรอบวงกลมของเราเลยจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดูน้องตะมุตะมิน่ารักเขียวเหลืองเข้ากันเข้ากันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้แล้ว2รอบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งดอกไม้นะคะ ใส่ดอกไม้ปักธูปปักเทียนก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ในคลิปก็จะตกแต่งไปด้วยนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยแล้วก็ดอกเบญจมาศจ้าทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิสาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า